อยากรู้เคล็ดลับความสวยของฉันไหม ไม่ใช่สำหรับผิวนะ แต่สำหรับรอยยิ้ม
Colgate Optic White Purple
ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟัน เพื่อรอยยิ้มที่ดูขาวขึ้น
Colgate Optic White Purple.
คัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติหมูกระเทียมพริกไทยกลมกลมอย่างนี้รสดีที่เราต้องการต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในทุกจานอาจิโนโมโต
วาสลีนกลูต้าไฮยาผสานกลูต้าโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 70 เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำ เผยผิวดูฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูต้าไฮยาสูตรใหม่
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบ รังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดี ตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กย15สิ ช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออก ใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกย15
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหน ให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ และเสริมโภชนาการเขาด้วย Hi-Q Plus Super Gold พร้อม 5 สารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลาย นี่แหละหัวใจสำคัญ Hi-Q Plus Super Gold
วัยรุ่น กลัวฟันเหลืองกังวลกลิ่นปาก วัย 50 บวก มีปัญหาเสียวฟัน
เจนไหนก็ใช้เจเดนหลอดเขียวให้ฟันดูขาว ปากหอม หลอดชมพูช่วยลดเสียวฟัน
ยาสีฟันเจเดนจากจุฬาเฮิร์บ